กรีดเหมือนกันทุกอย่างนะครับ กับขั้นตอนนะครับ เปิดแผลออกเหมือนกันเลย รากเขาเส้นใหญ่นะ กรณีอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ นี่เรามาจับคัดกิ่งมะขามอีกทีนึงนะครับผม ผมจะเอาตรงนี้เป็นเป็นกิ่งเมนมาอีกนะครับ ตัดทดตรงนี้เลย เตอร์แต่งแผล นี่ก็จะเข้าลวดประคองไว้นะครับ ก็วิดตาไว้เลยนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ งานตัดรากนะครับผม แต่ผมจะยังไม่ตัดนะครับ ผมจะคว้านไว้เหมือนกิ่งตอนนะครับ ผมจะมาลองดูนะครับ ว่าเขาจะแตกรากไหมนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะเอาอยู่ประมาณจุดนี้เลย แล้วก็คว้านไว้ ถ้าตัดเลยเสี่ยงเสี่ยงตายนะครับ เสี่ยงเขาไม่แตกนะครับ กรีดเหมือนกันทุกอย่างนะครับ กับขั้นตอนนะครับ นี่นะครับ เปิดแผลออกเหมือนกันเลย รากเขาเส้นใหญ่นะ กรณีอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ นะครับ เอาให้สะอาดนะครับผม ขูดด้วยก็ได้นะครับ ขูดด้วยเลยนะครับ ขูดเนื้อเยื่อเลย นี่นะครับ ผมก็จะปล่อยครับทิ้งไว้แห้งก่อนนะครับผมแล้วก็จะหาขุยมะพร้าวมากบนะครับมาปิดนะครับผม ปิดตรงจุดนี้นะครับผม แล้วก็รอดูนะครับว่าจะมีรากแตกไหมถ้าเขาไม่แตกจุดนี้เขามาแตกจุดนี้จุดไหนก็ได้นะครับขอให้รากเขาออกมานะครับผมเราค่อยมาตัดนะครับพอตัดเสร็จปุ๊บถ้ารากเขาเส้นใหญ่นะครับผมถ้าเขามีหลายเส้นนะครับเราค่อยมาผ่าอีกทีนึงนะครับผมผ่าย่อยอีกทีนึงนะครับถ้าเขามีรากลงดินแล้วยังไงก็ไม่ตายนะครับผมมีรากฝอยแล้วนะครับถ้าถ้ามาผ่าอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัดนะครับเปอร์เซ็นต์แห้งตายได้นะครับผมไม้อาจจะไม่ตายนะครับ แต่เอ่อรากเส้นนี้จะตายนะครับผมรากเส้นนี้จะตายเพราะว่ารากเขามีเยอะอยู่นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมผมคว้านไว้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีรากฝอยเล็กๆนะครับผมแต่ฝั่งนี้เขามีรากนะครับเนี่ยมีรากสองเส้นนะครับผมฝั่งนี้ผมจะตัดเลยนะครับฝั่งนี้ผมจะตัดเลยผมจะตัดจุดนี้ นะครับ ต้องค่อยๆตัดนะครับจะโดนรากฝอยนะครับ นะครับ นี่นะครับ มานี้นะ เส้นนี้ผมออกเลย นี่นะครับ ตรงนี้เขามีรากฝอยอยู่เส้นหนึ่งนะครับลงไปนะครับ แล้วก็มีฝั่งนี้อีกเส้นหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าแห้งหรือยัง ก็เดี๋ยวเอาฝังดินไว้ กบดินไว้ให้เขา แตกรากอีกทีนึง นี่นะครับ เดี๋ยวผมทายาไว้หน่อยก็ได้นะครับผม แต้มแค่นิดเดียวนะครับแต้มแค่นิดเดียวทาไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะครับ นี่นะครับ มานี้นะครับผม ให้ยาเขาแห้งนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเอาพวกขุยมะพร้าวมากบหน่อยนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับผมฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งนี้ก็จะเอาขุยมะพร้าวมากบเพราะว่าฝั่งนี้ผมเป็นควันไว้นะ ฝั่งนี้ควันไว้ โอเคครับสำหรับต้นนี้ ก็ถ้ามีประโยชน์มีสาระนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไอพอดบอนไซจิ๋วสวัสดีครับ